กับปลาสมทอดสำเร็จเด้อจ้าของไทยทูยูเหมือนกัน
อืม
อันนี้แพทกินบ่อยแล้วอร่อยมาก เจ้าประจำติดใจ
อืมมัน มันเหาะ
ไทยทูยูเจ้านี้มีแต่ของอร่อยแซ่บทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องขาของเพิ่นอะ แพทสั่งมากินบ่อยอยู่แต่ว่าแกงเคยเนี่ย อันนี้ครั้งแรก คลุกกับข้าวอร่อย สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆผ้ามากิน แกงเคยใต้พี่น้องค่ะ แกงเคยไต่สำเร็จเนาะพี่น้องค่ะ ของไทยทูยูเจ้านี้มีแต่ของอร่อยด้วยพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเคยกินครั้งแรกบนเคยกินหรือบ่ท่านไหนเคยกิน ครั้งแรกจ้ะ
ครั้งแรกจ้ะ
จะเป็นยังไง
โอ้สีสันคืองามแต่แพท
อู้ ปลาตอนปลา
ปลาคือหลายแท้
ปลาเยอะจนไม่ออกเลยพี่น้องค่ะ
ปลาออกกระปุกบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องอู้สีสันก็เป็นตาแซ่บแท้
อุ้ยหอม มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันได้จ้า
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่
แกงเคยใต้พี่น้องค่ะ
โอ้เอาแกงเคยไต่
อุ้ยหอม น้ำหอมมาก
เอาแพทแม่คืออยากใส่มือแท้คันแกงเคยไต่เพิ่นใส่แบบใดเกิดมาข่อยก็บ่เคยได้แพท
อยากใช้ก็ใช้สิคะ
แต่ว่ามันต้องเอาจานบ่แม่นติ
แต่หอมมาก
พี่น้องขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะ
อืม
คือสิแซ่บ
อืม
อืม
เอาแซ่บ
เอาอีหลี
หอมมากอ่ะ
อืม อืม
อันนี้กับปลาสมทอดสำเร็จเด้อจ้าของไทยทูยูเหมือนกัน
อืม
อันนี้แพทกินบ่อยแล้วอร่อยมาก เจ้าประจำติดใจ เอายาย
อืม
มันมัน
อืมมัน
อื
มันเหาะ
ม
อ่ะอันนี้แซ่บแพ้นี่
อืม
กินกับน้ำยาข้าวปุ้นเดี๋ยวสิบ่แซ่บบ่แพ้
เข้าเลยแหละ
เนาะ เอาเพิ่นใส่มือจังไหนล่ะพี่น้องสิบ่ อืม
อืม
เจ้าต้องเอาจานให้ข่อยเนาะ
พี่น้องคะที่แรกนึกว่าสิบ่ถือปากแซ่บ
อืม
อร่อยกลมกล่อมเผ็ดกำลังดีด้วยพี่น้องค่ะ เอา ถ้าใครสนใจจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ไทยทูยูเจ้านี้มีแต่ของอร่อยแซ่บทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องค่ะของเพิ่นอะ แพทสั่งมากินบ่อยอยู่แต่ว่าแกงเคยเนี่ย อันนี้ครั้งแรกแล้วก็ต้องมีครั้งต่อไปเพราะว่าติดใจ
ต่อไปเขาสั่งมาใส่น้ำยาบ่
อืม กินกับน้ำยาขนมจีนเนี่ยเข้าเลยนะ
กินกับข้าวก็แซ่บพี่น้องค่ะแต่ว่าน้ำยาได้อีกเมนูหนึ่งคือน้ำยาขนมจีนเนาะแพนเนาะ
อืม เครื่องเขาแบบเข้มข้นนะยายเนาะ
อืม
ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ
อืม รสชาติพอดีกินเลยจ้ะพี่น้อง
สำบายเทออกจากขวดแล้วก็กินเลยจ้ะ ได้เยอะด้วยนะปลาแบบแน่นๆเลย
แบบกินกับข้าวเขากันเลยแพท ไม่ต้องหาแนวมาเสริมอีกก็ได้ไหมแม่วะ
ปลาส้มก็อร่อยนะคะอันนี้แบบทอดสำเร็จมาแล้วแค่เขาเอามาอุ่นทอดอีกรอบนึงก็ได้กินเลยเด้อพี่น้องค่ะ
อืม กินกับลวกผักเข้ากันขนาดจ้ะ อืมพี่น้อง ไม่รู้ว่าสิแซ่บแบบนี้
รอบหน้าต้องสั่งมาใหม่
เขาสั่งมาเป็นน้ำยาขนมจีน แกงเคยเนาะ
อืม
แกงเคยใต้
อร่อย ออกเผ็ดๆแต่ว่าบ่ได้เผ็ดหลายด้วยพี่น้องค่ะเผ็ดกลางๆสามารถทานได้
ว่าเผ็ดทอแกงไตปลาเนาะมันได้มันได้ทานง่าย อันนี้คือเผ็ดพอดีจ้ะ อืม
คลุกกับข้าวอร่อย
เข้ากับแม่นวลหิวข้าวพอดีจ้ะ <laughs> ใส่เอาใส่เอาแล้ว
ปลาก็ชิ้นใหญ่มากพี่น้อง ผสมกับประเดสมแห้ง
ชอบว่าอันนี้อ่ะมันเข้ากับข้าวสวยแล้วก็ลวกผักไหมแพท
อืม
อืม
เป็นรสชาติที่ลงตัวมาก เข้ากันสุดๆ
มาได้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำแพทแม่นวลจ้ะ ปลาก็เนื้อนุ่มเนาะแพท ปลานุ่มๆจ้ะ ปลาไม่แข็ง
ชิ้นใหญ่มากปลา ลาดคุก ราดคุกข้าว
อืม อืม
อืมอร่อยถูกปาก
ได้เยอะเนอะน้องแพท
หลายที่
เอากินข้าวเบิร์ดสองถ้วยแล้ว
ที่แรกนึกว่ามันสิบ่หลาย
อาหารยังยังเหลืออยู่เหมือนเดิม
พอเทออกมาเนี่ยโอ้ ผสมแต่ผสม
เดี๋ยวรอบหน้าจะสร้างมาแม่สิต้องใส่จานใส่มือนะแพทจ้าน้องแพทเอาอันนี้ไหมจ้ะไม่ได้หยิบมาถนัด ต้องเป็นจานเนาะ
เห็นเขาเจ้ากินมือแต่แซ่บแต่แซ่บ
อืม แต่ต้องเป็นจานจ้ะ อันนี้มันหยิบไม่ถนัด เมนูอร่อยอย่างเงี้ยใช้ช้อนใช้มืออร่อยหมด เข้ากันกับมะเขือแล้วก็ลวกผักเนาะ
แพทมักมันหอมนะ ตักเข้าปากแล้วหอมสมุนไพร
สมุนไพรของเขาแบบยั่วยวนมากจ้ะ มีครบอ่ะเนาะคิดว่า เพราะสีสันทำให้รู้เลยว่าสมุนไพรเยอะแน่นมาก อืม เอาแซ่บ
ไอ้บ่เขา
เดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวอิ่มไป ทุกอย่างจะอิ่ม
แล้วตักให้อีกจังหน่อย อร่อย
แซ่บไรเดี๋ยวตื้มเพิ่มเขาเลย
เบิ่งพี่น้องตอนปากนะ
จะให้ข่อยเอามากินกับหยังหรอไป <laughs> โอ้ข้าวร้อนเข้ากันที่สุด สมุนไพรนั่นหอม ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแซ่บ แซ่บอย่างติดใจ อืม
โอเค ส่งทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยพี่น้องค่ะ สั่งได้เลยค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ได้กิน
หิวข้าวแบบด่วนๆใช่ไหม เดินเข้าห้างเลย อยากกินเป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้สองเมนูเลยจ้ะพี่น้องค่ะ แบบซื้อมากระปุกเดียวได้สองเมนูอ่ะ อืม เบิดเลยเขาไป โอ้แซ่บเดี๋ยวกินข้าว มันแซ่บไปจ้ะพี่น้อง อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ท่าเด้อพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณจ้า
บ๊ายบายค่ะ